มา หลังจากที่เราเชื่อมโครงเหล็กเสร็จแล้ว นี่ครับ กระชังปลา หลังจากที่เราเชื่อมโครงเหล็กเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวพาไปดู ครับผม หลังจากเชื่อมโครงเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เชื่อมตรงนี้ก็จะเป็นไว้ นี่เอาถังสวมตรงนี้พอดีพอดี เดี๋ยวจะพ่นสีก่อน เดี๋ยวจะไปทดลองให้ทุกคนได้ดูกัน ว่ามันจะลงไปยังไง นี่ครับ มันก็จะลงไปอยู่ในนี้ มันก็จะลงไปอยู่ในช่องนี้พอดีปุ๊บ ก็จะหาเชือกมารัด โอ้ ไม่เอาเชือกก็เอาลวด เนี่ย ตรงรอยเชื่อมเราก็ นี่ครับ สเปรย์พ่นเลย กันสนิม พ่นนิดหน่อย กันสนิม รอยเชื่อม ประมาณนี้ พ่นก็ไม่ต้องสวยมาก เพราะว่ามันไม่ได้เอาไปโชว์อะไร ก็เอาแค่มันไม่หลุด มันไม่แตกก็พอ เชื่อมพออยู่พอ นี่ครับ กระชังปลาทำเอง เหล็กนี่ก็ประมาณ 4 เส้น พ่นด้านล่างก่อน กันสนิม รอยเชื่อมเท่านั้น ไม่ต้องพิถีพิถันมาก ตรงรอยเชื่อมนะครับ แค่รอยเชื่อม กันสนิมได้นิดหน่อยก็ไม่ได้ 100% ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะเย็บ ไปตัวเนี้ย เย็บไป ตะข่าย นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเย็บตะข่ายใส่ สองด้าน เย็บแล้วก็เราก็จะเอา ถังน้ำลง ถังน้ำลงแล้วก็ ไปลอยตรงนู้นลอยในสระตรงนั้น โอเค พ่นตัวนี้อีกหน่อยนึง ที่พ่นตัวนี้ก็คือ ป้องกันตรงรอยเชื่อมที่เราพ่น มันอาจจะ เอาไว้นานๆอาจจะเป็นสนิม เพราะมันอยู่ในน้ำ ไอ้ตรงนี้ก็จะให้มันลอยๆขึ้นถังนะ ถังนี้ไม่จมนะ เหล็กไม่ได้จมน้ำนะ โอเคเดี๋ยว คอยดูว่ามัน จะเป็นลักษณะแบบไหน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเย็บตัวนี้ก่อน โอ้ ร้อน แดดร้อน โอเคเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปว่า แพมันจะเป็นยังไง เจอกันใหม่ครับผม